กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมย์ครับโลธามาเทอุสครับซูเปอร์แมนตัวนี้นี่โอ้โหเรียกได้ว่าถ้าซื้อมาค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะเล่นได้ถึง 4 ตำแหน่ง CM CB CDM และ CAM นะครับในตำแหน่งพวกนี้ท่านผู้ชมถ้าจะเปลี่ยนไปเล่นตำแหน่งไหนท่านผู้ชมต้องเปลี่ยน skill ตามตำแหน่งที่ท่านผู้ชมอยากจะให้เป็นนะครับจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยคือเรื่องพละกำลังวิ่งไม่มีหมดเลยครับวิ่งยังไงก็ไม่มีหมดและก็จ่ายบอลดีมาก vision ในการส่งบอลก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับไปดู skill ติดตัวสักนิดนึงครับมีทั้งยิงไกลมีปอดที่2มีฟรีคิกด้วยไปดูกันครับ2โหมดครับ
ถ้าใครชื่นชอบการทำคลิปของผมนะครับก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่การสมัคร Membership กันเลยนะครับผมก็มีสิทธิประโยชน์มากมายรวมถึงช่องแชทก็จะมีนี่เลยครับตราสัญลักษณ์มังคุดอยู่ท้ายชื่อด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ
มาดูกันที่โหมด Manager ก่อนนะครับผู้จัดการทีมครับในโหมดผู้จัดการทีมผมเอาเขายืนในตำแหน่งที่ถูกต้องของเขาก่อนเลยนะครับในตำแหน่ง CM เพื่อที่จะได้ดูว่าเขาเล่นแบบไหนในตำแหน่งที่ถูกต้องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยผมอัพร่างกายมาท่านผู้ชมแน่นอนแหละตัวเขาเนี่ยเป็นตัวที่วิ่งไล่วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แล้วนะครับ work rate เป็น high high เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเติมเกมรุกมันก็ค่อนข้างสุดอยู่แล้วและเกมรับก็วิ่งลงมาเล่นในตามฉบับอันสมควรนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะ ลงคลิป ไม่ถี่นะครับเพราะว่า ตอนนี้กำลังเตรียมตัวที่จะต้องไปบราซิลและต้องไปอยู่ที่นั่น1เดือนเต็มๆกับการไปแข่ง Free Fire นะขออภัยด้วยนะครับสำหรับชาว FC Mobile แต่ว่ามีคลิปมาโดยตลอดแน่นอนนะครับตัวต่อไปเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นตัวอะไรเพราะผมขายมาที่อุดและทางด้านของบูฟอนทิ้งไปแล้วเพื่อรอรีวิวตัวต่อไปให้ท่านผู้ชมนะครับเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่า เป็นการตัดเกมของมาเทอุสแล้วขยับจ่ายขึ้นหน้ามา แล้วก็เป็นการสวนกลับนะครับ นี่ครับ ดูการจ่ายบอลนะผมว่ามาเทอุสจ่ายบอลใน Manager ค่อนข้างดีเลยครับ เล่นง่ายมาเทอุสอะใน Manager เล่นง่ายมากครับเป็นตัวจับแล้วจ่ายจับแล้วจ่ายนะฮะแล้วก็ตัวเองก็จะวิ่งขึ้นเข้าไปสู่กรอบเขตโทษเพื่อหาจังหวะในการยิงในกรอบเขตโทษหรือว่ายิงไกลหน้ากรอบเขตโทษนะครับ ก็ใครที่ชอบตัวที่ มีพลังงานสูงๆทั้ง2โหมดผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ ข้อเสียอย่างเดียวของเขาก็คือตัวเขาเล็กนะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาเลย ผมเคยเล่นพวกกองเต้มาเล่นตัวเล็กๆมาก็เยอะนะ มาเทอุสมันเหมือนกองเต้เวอร์ชั่นที่สามารถเล่นเกมรุกได้แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการ หลุดตำแหน่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเติมเกมสูงเนาะ อย่างเนี้ยเมื่อกี้เห็นเลยว่าเหลี่ยมบอลน่ะ พอเจอตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับ จะไปเบียดเขาอาจจะยากสักนิดนึงแม้ว่าร่างกายจะดี นะครับ ตัวนี้เนี่ยค่าพลัง ในส่วนของความแข็งแกร่ง น้อยนะ ไม่เหมือนพวกกองเต้นะครับ ผมเลยจำเป็นต้องอัพร่างกาย แต่ว่าการวิ่งการอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างดีทุกอย่าง เลี้ยง คล่องแคล่วครับ ส่งยอดเยี่ยมครับ เกมรับถือว่าตอบโจทย์ แต่ว่าร่างกายเนี่ยคือจุดอ่อนสำคัญเลย ถ้าคุณไม่อัพร่างกายด้วยเนี่ย จะยิ่งบอบบางเข้าไปใหญ่นะครับ เราจะเห็นว่าค่าพลังในส่วนของ strength หรือความแข็งแกร่งนะครับ น้อยมาก100กว่าเองอะ100ต้นเองนะครับ แล้วตัวเขาเล็กด้วยมันจะทำให้ตัวมันเสียเปรียบในบางจังหวะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวมันควรจะเล่นแบบสไตล์ pressing จ๋าๆแบบวิ่งชนวิ่งชนวิ่งชนแบบต่อหน้าต่อตาไปเลยนะครับ จะไปเล่นเหลี่ยมบอลหรือว่าวิ่งไปดัก ไปอ่านอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันจะ สู้ของตัวอื่นไม่ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าคุณเคยเล่นยายาตูเร่มาเนี่ยนะครับ หรือเล่นแบบประเภทวีเอร่าในเล่นตัวเกมรับอ่ะ ผมคิดว่าตัวนี้มันจะ ยากกว่าเดิมนิดนึงสำหรับการเข้าบอลนะครับ ส่วนใน manager เนี่ยผมว่าโอเคเลยครับ manager ผมให้อยู่ที่ 7 แต่ว่าบทบาทหน้าที่จะน้อยนะครับ จะเป็นตัวเชื่อมเกมในแดนกลางที่จับแล้วจ่ายแล้ววิ่งจับแล้วจ่ายแล้ววิ่งซะมากกว่า เลี้ยงน้อยครับ นานๆจะเลี้ยงสักทีหนึ่ง ด้วยราคาอยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,300M ผมคิดว่ามันแพงเกินไปสำหรับการเอามาเล่นใน Manager ถ้าท่านผู้ชม คำนวณ OVR เป็นอ่ะ ผมว่าเอาไปทุ่มกับกองหน้า เอาไปทุ่มกับปีก แล้วก็เอาไปทุ่มกับกองหลังจะดีกว่าครับ นะฮะ มันจะได้ช่วยในเรื่องของ OVR ได้เนาะ การทุ่มกับตัวใดตัวหนึ่งระดับ 1,200M แล้วไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นทั้ง Head to Head และ Manager ผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเนาะ เรารีวิวกันตามความเป็นจริงนะครับ ถามว่าเก่งไหมก็อยู่ในระดับที่ดีเลยใครที่เล่น pressing เก่งๆอ่ะผมว่าใช้ได้เลยครับ เนี่ยแกจะเป็นตัวจับจ่ายแล้ววิ่ง จับจ่ายแล้ววิ่ง อาจจะมียิงไกลบ้างครับ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ดีขนาดนั้น
Had a look where the keeper was. There's no pressure on the ball and thought, why not? I'll have
คำถามคือคุณชอบเขาหรือเปล่าครับ ถ้าคุณชอบเขาโรธามาติอุสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นแล้วสนุกนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีช่วงที่ผมเปิดเรื่องของพลังงานให้ดูนะ วิ่งทั้งเกม น่าสนใจตรงวิ่งทั้งเกมแล้วมันไม่หมดครับ โดยเฉพาะ head to head วิ่งทั้งเกมจริงๆ ในรีวิววันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าผมเอาตัวเขาวิ่งทั้งเกมเป็นหลัก ใช้เขาเป็นหลัก แต่ว่าเหมือนแบบเพิ่งเริ่มเล่นครึ่งแรกยังไม่จบอะ แม้ว่าจะอยู่ท้ายเกมแล้วนะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบมหัศจรรย์สำหรับผมนะ กับการที่วิ่งได้ทั้งเกมขนาดนี้ นะครับ คนเล่น pressing คนวิ่งเข้าใส่ชอบแน่นอนครับตัวนี้ครับ เนี่ยส่วนใน manager ก็จะประมาณนึงครับ เนี่ยถ้าโดนเหลี่ยมบอลจ๋าๆหันหลังให้ก็จะไม่ค่อยแย่งอะแย่งไม่ค่อยได้ครับ ต้องเป็นจังหวะวิ่งเข้าแท็กวิ่งเข้าชนตรงๆ ถึงจะดูได้เปรียบนะครับ ยืนตำแหน่งก็ พอประมาณนะครับ ไม่หลุดไม่หลุด เกมรับถือว่าพอประมาณเกมรุกพอประมาณ เป็นตัวกลางๆตัวหนึ่งครับ แต่ผมว่า ถ้าจะเอา meta จริงๆก็คงจะต้องไป พวก ตูเร่ พวกกุลิตเอามายืนอะไรแบบเนี้ยมัน meta กองกลางตัวใหญ่ยิงได้2เท้ามันน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนใครงงว่าเอ้าแล้วคันโตน่าผมไปไหนผมขายทิ้งมารีวิวบุฟฟอนกับมาเทอุสให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับแล้วก็ไปใช้ในส่วนของ R9 ตัวฟรีที่ผมมีแทนนะไปดูค่าพลังสักนิดนึงครับคะแนนหลังเกมเนี่ยมาเทอุส ส่ง7ครั้งสำเร็จ7ครั้งแล้วก็มีครั้งหนึ่งนะครับได้ยิงคะแนนน้อยนะ คะแนนอยู่แค่ 7.6 เท่านั้นครับอ่ะมาดูในส่วนของ Head to Head ครับ ก็ยังยืนในตำแหน่ง CM นะครับผมเคยเอาไปลองเล่น CDM ในแผน 4-2-3-1 มาแล้วก็ เฉยๆส่วนใหญ่จะหลุดตำแหน่งเยอะเพราะว่าเขาเติมเยอะนะครับแต่ว่าก็เป็นอะไรที่เล่นสนุกกับการเล่นเกมรุกนะ
About taking it onto the
Head to Head เกมนี้ผมจะเน้นให้ท่านผู้ชมเห็นไปเลยนะครับว่ามาเทอุสเล่นได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ฝั่งตรงข้ามยกนิ้วให้ตั้งแต่แรกเลยไอ้พวกยกนิ้วให้ตั้งแต่แรกเนี่ยมีสิทธิ์ความเกรียนสูงนะครับ มีสิทธิ์จะเกรียนสูงเนี่ยผมพยายามจะเอามาเทอุส ขึ้นข้างบนนะเนี่ยไม่มีบอลแกก็เติมขึ้นไปสูงอยู่นะครับเห็นไหม ก็จะเติมสูงหน่อยปีโลจะอยู่คุมจังหวะตรงกลางให้นี่ครับจังหวะส่งบอลนี่ผมอยากให้ดู ผมคิดว่าเขาส่งบอลจังหวะเดียวถือว่าโอเคเลยนี่จังหวะนี้ถ้าเขาไม่เสียบผมว่าโรนัลโดน่าจะหลุดนะครับ จ่ายบอลดีครับ นี่ผมบังคับเขาเยอะนะท่านผู้ชมดูนะผมบังคับ cursor เห็นไหม ผมพยายามจะเอามาเทอุสวิ่งเยอะหน่อยเพื่อจะให้เห็นว่า ผมใช้เขาเยอะแล้วพลังงานมันเหลือเยอะเหลือน้อยขนาดไหนนะครับ เหมือนฝั่งตรงข้ามเขาเล่น ส่งคืนไปคืนมาครับ
เนี่ย ดูครับ แต่ว่าก็โอเคนะ เหมือนเน็ตเขาจะไม่ดีด้วยครับฝั่งตรงข้ามนะครับ นะรอสักครู่ เน็ตแบบเน็ตค้างไปเลยอ่ะฝั่งตรงข้ามนะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันสำหรับมาเทอุส ยิงหน้ากรอบเขตโทษก็ถือว่าดีนะครับเท้าขวานะท่านผู้ชมเขายิงเท้าซ้ายก็เฉยๆอ่ะยิงได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่จังหวะการส่งบอลเนี่ยกับพลิกตัวเห็นไหมครับ ผมว่าพลิกตัวถือว่าโอเคเลยไม่ได้กดปุ่ม speed นะแต่พลิกตัวเร็ว นะครับด้วยความที่เขา balance เยอะตัวเล็กนะ จะให้ดูทุกจังหวะว่าชื่นชอบไหมเนี่ยถ้าไปเทียบกับกองกลางตัวอื่นๆตัวเขาดูเล็กมากเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เติมเกมขึ้นไปอยู่ในกรอบเขตโทษเห็นไหมครับ ในจังหวะที่ตัวอื่นคลองขึ้นมาแกก็จะพยายามหาจังหวะสอด เนี่ยครับ ปั่น ได้ครับ ปั่นได้ครับหน้ากรอบเขตโทษ มาเทอุส วงเล็บว่าเท้าขวานะครับช็อตนี้เท้าขวา ยอดเยี่ยมเลย ก็ถ้าจะสามารถพึ่งพาในลูกยิงไกลก็ได้ครับอันนี้ปั่นเฉยๆนะไม่ได้แบบ power shot อะไร
Makes it difficult for the keeper to save.
นะครับ ปั่นเฉยๆ เดี๋ยวให้ดูจังหวะเกมรับบ้างครับ เนี่ยผมพยายามจะบังคับเขาวิ่งนะ เนี่ยแต่ ผมมองว่าตัวผมมาเล่นพวกเพสซิ่งไม่เก่งท่านผู้ชม มาเทอุสก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์ผมอะผมดักบอลซะมากกว่าพอมาเทอุสขาสั้นๆอย่างเงี้ยจะวิ่งเข้าไปจิ้มอะไรเงี้ยผมจะกะจังหวะไม่ถูกนะไม่ใช่ตัวเขาไม่เก่งนะครับอันนี้ผมอะกดไม่ดีเองนะครับ ใครที่เล่นเพสซิ่งเก่งๆผมว่ามันใช่เลยมันตอบโจทย์เลยครับ เมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นตัวขายาวๆหน่อยมันอาจจะถึงไงแต่ผมไม่กะจังหวะไม่ถูกเองครับ เดี๋ยวเราจะเปิด ในส่วนของค่าพลัง ให้ดูนะครับว่าช่วงท้ายๆเกมมัน ลดไปมากน้อยขนาดไหนนี่ครึ่งหลังแล้วนะครับ50นาทีจะเห็นว่าจริงๆแล้วผมก็บังคับเขาพอประมาณเลยสำหรับมาเทอุสนะ
Realise the situation and keep hold of the ball a bit longer.
พยายามจะให้เขาขยับให้เยอะที่สุดผมบอกเลยก็คือถ้ามีมาเทอุสในทีมอ่ะคุณหาตัวสำรองในการเปลี่ยนกองกลางแค่ตัวเดียวเท่านั้นอ่ะ ไม่จำเป็นเลย นะครับหรือถ้าคุณอยากจะเอาไปเล่น CDM ตัวเดียวแล้ววิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลา ผมคิดว่ามาเทอุสก็ตอบโจทย์ท่านผู้ชมนะครับ
ในจอด้านบนจะเห็นมาเทอุสยืนอยู่ตรงกลางเวลา คนอื่นเขาเข้ามา เล่นในกรอบเขตโทษเนี่ยครับจะยืนรอดัก เนี่ยแต่เหลี่ยมบอลน่ะ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ครับพอมันเป็นตัวใหญ่ๆสู้ไม่ได้ ปึ๊บ ต้องเอาอีกตัวมาช่วยครับ ผมว่าความแข็งแกร่งเขาน้อยไปตัวนี้ผมว่าควรเอาไปเล่น CAM อันนี้ไม่ได้แบบไม่ได้อำนะ ผมคิดว่าถ้าไปอัพจ่ายบอลแล้วเล่น CAM ในจังหวะจ่ายบอลแบบ Killer Pass จังหวะจ่ายบอลทะลุช่องไปเลยอ่ะผมว่าโอเคเลยครับ เพราะว่าบอลออกจากเท้าถือว่านุ่มนวล ถือว่านุ่มนวลเลย แล้วก็ชอบเติมเข้ากรอบเขตโทษอยู่แล้วเห็นไหม เนี่ยเขาดึงตัวประกบไป อานายก็มีโอกาสได้วิ่งยิงครับ
Well, here
นี่อานายก็โกงอยู่ตลอดเวลาเนาะ
capable of given the time and space.
มีความโกงนี่ยิงในกรอบเขตโทษเหลี่ยมแบบนี้ก็ยังเข้านี่เม็ดแดงเองนะท่านผู้ชม ผมน่าจะเอาไว้แค่เม็ดแดงไว้เป็นตัวที่แบบสลับสับเปลี่ยนกับการรีวิวท่านผู้ชมเนาะเพราะตัวนี้มันน่าจะเล่นได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับ โดยรวมสำหรับผมใน Head to Head ผมให้อยู่ 7.5 สำหรับคนที่ชอบเล่น Pressing จ๋าๆนะครับแต่ถ้าใครชื่นชอบในการเล่น Manager ผมว่าตัวอื่นน่าจะตอบโจทย์กว่า ตัวอื่นน่าจะตอบโจทย์กว่า นะครับ Head to Head เล่นสนุกครับ ลูกนี้ไม่เข้าได้ยังไง โขกเต็มๆ ใครอยากจะดูรีวิวตัวไหนพิมพ์ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะพยายามจะเอาทุกตัวที่ท่านผู้ชมอยากจะดูมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าตัวนั้นเล่นยังไงสไตล์แบบไหนดูสักนิดนึงครับสำหรับนี่ฮะพลังงานแทบจะไม่ลดเลยครับ โลธามาเทอุส ก็ว่าไปตามนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกด Member ได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Well, it was a very assured performance, wasn't it? Particularly.